สำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ขอนำเสนอ ผลสำเร็จของการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน การเยี่ยมเยียนเกษตรกรในระบบส่งเสริมการเกษตร Visiting เป็นการพบปะเกษตรกร ในลักษณะกลุ่มและรายบุคคล โดยมีการนัดหมายวันเวลาและสถานที่ที่ชัดเจน มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีที่เหมาะสมให้กับเกษตรกร ติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ และแก้ปัญหาของเกษตรกร ตลอดจนเป็นการประสานการบูรณาการ การทำงานของทุกภาคส่วน โดยยึดพื้นที่เป็นเป้าหมายร่วมกัน โดยมีขั้นตอนในการเยี่ยมเยียนเกษตรกรดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมการก่อนการเยี่ยมเยียน ขั้นตอนที่สอง การเยี่ยมเยียนเกษตรกร ขั้นตอนที่สาม การสรุปผลการเยี่ยมเยียน งานตามภารกิจกรม งานเน้นหนัก จุดเยี่ยม พื้นที่ดำเนินงานโครงการพระราชดำริ งานตามภารกิจกรม งานปกติ จุดเยี่ยม พื้นที่ทำการวิสาหกิจชุมชน งานนโยบายกระทรวง จุดเยี่ยม สผก.ศูนย์เครือข่าย แปลงใหญ่ สมาร์ทฟาร์มเมอร์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ